หลังจากที่ผมได้ทำคลิปเจ้า MK680 Lite ไปนะครับ ก็ได้รับความนิยมกันค่อนข้างสูงเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ผ่านการใช้งานเจ้า MK680 Lite มาประมาณ 1 เดือน ผมก็เริ่มชินไปกับมันแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ลองเข้าไปเลื่อนแอปส้มเพื่อหาคีย์บอร์ด 65% อีกสักตัวหนึ่งครับ จนไปเจอเจ้า Gas67 นะครับแล้วตอนนั้นมันอยู่ต่างประเทศนะผมเลยไม่อยากที่จะซื้อสักเท่าไหร่นะ ผมก็เลยเลื่อนผ่านไปก่อน จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้ไปเจอเจ้า Gas67 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์เป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะครับ ก็เห็นเจ้า Gas67 เนี่ยขายที่ไทยนะครับ แถมอยู่ปทุมธานีด้วยนะฮะ เลยไม่รอช้าไปสอยมาเลยครับ หลังจากที่กดสั่งซื้ออะไรเสร็จแล้วก็ของโซเอาทันทีนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะทุกคนมาเลยชิ้นสุดท้ายแล้วอะเฮ้แล้วก็เจ้า Gas67 นะครับ เป็นคีย์บอร์ดตัวแรกที่ผมจะได้เริ่ม mod เองจากศูนย์เลยนะครับ โอเค เนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาด้านในเลยนะครับ โอเค มาดูในส่วนแรกนั่นคือส่วนของ Unbox นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Unbox นะก็เปิดมาก็จะพบกับชุด Stabilizer แบบ Screw In นะครับ ชุดน็อตและอุปกรณ์สำหรับประกอบคีย์บอร์ดซิลิโคนระหว่าง plate และ PCB นะครับ มี PE sheet ให้ แล้วก็ plate ที่เขาให้มาจะเป็นแบบ polycarbonate plate นะครับ มีใบคู่มือแล้วก็ตัวพระเอกของเราคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผม
ゴムゴムの。
โอเค ในส่วนของการ unbox ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาดูใน part แรกของเราเลยดีกว่า part แรกก็คือการ part ของการจูน stab นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มจูน stab เราก็ต้องมาทำการ balance ตัว Y ของเราก่อนนะ ซึ่ง Y ที่เขาให้มาเนี่ยถือว่า balance มาค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเพิ่มเลยถือว่าดีมากๆนะครับ ผมก็ได้ทำการ lube ด้วย Krytox 205G0 และ Permatex นะครับ ก็หลังจากที่ test stabilizer ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่มี rattle ไม่มีเสียง scratchy หรือแต๊กๆอะไรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ ใน part ต่อมาก็จะทำการติด gasket foam นะครับลืมบอกไปว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ใช้ระบบแบบ gasket mount นะครับ ก็คือการเอาโฟมมารองให้ตัว plate กับ PCB เนี่ยมีความ flex มากขึ้น เวลากดลงไปก็จะได้มีความ flex แล้วก็การกดที่มีความสนุกมากขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรใหม่สำหรับผมมากๆเลยนะครับ ก็ในการประกอบวันนี้แทบไม่ต้องใช้น็อตอะไรเลยนะ น็อตที่จะใช้จริงๆก็มีแค่ตัว stabilizer กับประกอบระหว่าง top frame กับ bottom frame นะครับ นั่นแหละครับ โอเค หลังจากที่เราติดโฟมอะไรเสร็จทุกด้านเรียบร้อยเราก็เตรียมพร้อมที่จะเอาเครื่องยนต์ลงเครื่องได้เลยนะครับ หลังจากที่เราลงเครื่องเสร็จก็ keycap ที่เอามาใช้ในบิวนี้ก็น่าจะเป็น keycap Akko EPBT อะไรผมจำชื่อไม่ได้ ส่วนสวิตช์ที่ใช้ในบิวนี้ก็จะเป็น Gateron Milky Yellow นั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองฟัง Typing Test กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่ลองฟัง Typing Test นะครับ เสียงของเจ้าตัว Gas67 เสียงมันจะออกไปทาง crack กำลังดีนะครับ และณปัจจุบันผมเริ่มชอบเสียง crack หรือเสียงแนวๆนี้มากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะเนาะอะไรๆก็เปลี่ยนไปได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะหาซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ในแอปส้มนะครับ หรือถ้าใครที่อยากได้สเปคใกล้เคียงก็มีอยู่ตัวหนึ่งก็คือเจ้า GMK67 นะครับ และคีย์บอร์ดที่ผมซื้อมาก็มาจากร้าน ROOKIE KEEPS นะครับ มาจากแอปส้มเหมือนกันครับ อย่าลืมไปหาซื้อกันได้เนาะ และในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ทางร้านมีส่วนโค้ดส่วนลดให้สำหรับคนที่อยากได้อุปกรณ์หรือสวิตช์หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ พูดกันมามากพอแล้ว ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับ Have a nice day enjoy your time ทุกคน Bye.